คนไทยรักรู ด่าว่าพวกกูรักลุงตู่ยังรู้สึกเจ็บกว่านี้เยอะเลย พวกคนไทยชอบเอา ก็ดีกับพวกชอบเอาแพ้ละกัน เล็บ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  ลิฟทำไม บุพการีของพวกคุณเสียละครับ
ชัดเลยทำไมวะ พ่อตาย
เล็บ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  แล้วสรุปลิฟทำไม เล็บไว้อะไรให้กับพวกเกย์ งั้นขอริบบ้างนะ เล็บไว้อะไรให้กับอะไร ไว้อะไรให้กับความเป็นมนุษย์ของพวกมึงไง ประเทศไทยเป็นประเทศโชคร้าย คือพวกกูโชคร้ายกันมานานแล้วอะพวกมึงเพิ่งจะรู้เหรอ พระเจ้ามาเห็นชายรักชายแบบนี้ต้องร้องไห้แน่ๆ คนละประเทศ คนละศาสนา แต่ดันมายุ่งเรื่องของคนอื่น แถวบ้านเรียกอะไรนะ ทำไมคนไทยต้องด่าศาสนาด้วย แต่คนที่เอาศาสนามาอ้าง เพื่อคุกคามชีวิตของคนอื่นก่อน มันคือพวกมึงนะ เป็นไงล่ะ โดนพวกเราล้อศาสนาพุทธบ้าง กระจอกอะ่ะ พวกกูทำมีมล้อกันเองยังตลกกว่าเยอะเลย รู้จักปะแก๊งแครอทอะ พวกเราไม่ยอมรับชายแต่งกับชาย ก็เรื่องของมึงสิครับ พวกเขาไม่ได้ไปแต่งในบ้านพวกมึงนี่ ชายรักชายจะมีลูกด้วยกันได้ยังไง คนโง่เท่านั้นที่จะสนับสนุน เด็กในหลอดแก้ว อุ้มบุญ บุตรบุญธรรม ด่าคนอื่นโง่ แต่พวกมึงไม่รู้จักเนี่ยนะ
มึงนี่โง่หรือว่ามึงตายจริงๆ ออกไป
คิดว่าชายรักชายมันน่าแต่งงานกันไหม ก็ไม่นะ ไม่น่าแต่งงาน ไม่น่าเสือก เป็นไงล่ะ โดนพวกเราล้อเลียนคิง โอ้ อย่านะ อย่าล้อเหรอ อย่าช้า ประเทศไทยมันเป็นประเทศเกย์ แต่อินโดนีเซียมีเกย์เยอะกว่าไทยอีกนะ แถมเป็นอันดับสามของเอเชียเลยนะ ประเทศไทยมีแต่เกย์ ด่าประเทศไทยมากๆ ระวังชาติหน้าเกิดเป็นคนไทยนะจ๊ะ